ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจีจี้ก็อยู่ที่ The Mall Lifestore ท่าพระแลนด์มาร์คช้อปปิ้งโฉมใหม่ของย่านฝั่งธนค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้นะคะจีจี้ก็อยู่ที่หน้าแผนก Beauty Hall นะคะ ไม่ว่าจะแบรนด์เด็ดแบรนด์ปังแบรนด์ดังจากมุมไหนในโลกนะคะ ไม่ว่าที่ไหนมีที่นี่ที่ The Mall Lifestore ท่าพระก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจีจี้จะพาไปชม ห้า แบรนด์ดังสุดปังนะคะ ทั้งไอเทมที่เป็นไฮไลท์ของแต่ละแบรนด์ และก็โปรเด็ดๆ ว่าแต่ละแบรนด์มีอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าชาวท่าพระไม่แพ้ใครแน่นอน และแบรนด์แรกนะคะที่เราจะมาแวะกันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก MAC Cosmetic ค่ะ เขามีลิปตัวใหม่ออกมาคือแซ่บมาก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนอื่นนะ ให้ดูตัวลิปตัวแท่งนะคะ เขาจะเป็นรุ่นแบบ slim ยาวแบบนี้ เก๋มากเลยทุกคนแบบถือแบบมาดามเนาะมีความมาดามฉ่ำกรุบ คือปกติแล้วลิป MAC นะคะ ที่เป็นตระกูล Powder Kiss เนี่ย คือเขาจะเป็นเนื้อ matte แบบนุ่มๆ เกลี่ยขอบปากให้มันเบลอฟุ้งๆนะ คือละมุนสวยมาก พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และสำหรับโปรนะคะ ซื้อลิปสติก Powder Kiss Velvet Blur Slim Stick นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเพียงแค่แท่งเดียวก็ได้กระจกไปเลยค่ะ ลดมาก และแบรนด์ต่อมานะคะ ที่เราจะพามาชมกันก็คือ Laura Mercier นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีลิปสติกใหม่แล้วก็ตัวปัดแก้มใหม่ อยู่ในคอลเลคชัน Rose Glow นะคะ มีทั้งลิปกลอสแบบแท่งที่มันเขาจะมีประกายสีนะคะ เป็นสีฉ่ำๆ เฮ้ย นี่สีสวยมาก สีแบบฉ่ำละมุนแบบก่ำๆ glow glow ทุกคน มันก็คือจะมีความเล่นแสง ราคาน่ารักด้วย พันสองร้อย บาทค่ะ และก็ที่สำคัญมาพร้อมปัดแก้มทั้งหมด สาม สีนะคะเฮ้ยสีนัวมากทุกคน เนื้อละเอียดมาก แบบไม่เป็นฝุ่นลอยอยู่บนผิวเลยดู ดูดิ เนียนติดไปกับผิวแบบจริง ๆ แล้วตอนนี้ถ้าช็อปครบ สามพัน ได้รับของขวัญไปเลยทั้งหมด สาม ชิ้นเลยค่ะ ก็คือจะมีตัว mini lip cushion และก็กระเป๋าใส่แปรงได้ไปเลย สาม ชิ้น ถามว่าจะซื้ออะไรดี จริง ๆ ถ้าเราซื้อลิปสัก สอง สีกับ blush อีกอันนึงครบ สามพัน ก็คือได้แล้วเลย และสำหรับ Clarins นะคะ ไอเทมไฮไลท์ก็คือ Double Serum ตัวนี้เลยนะคะ และตอนนี้เขามีสูตร mix พิเศษ ใช้ Clarins Double Serum นะคะ คู่กับ Clarins Facial Lift นะคะ คือเป็นสูตรแซ่บที่กำลังมาแรงมาก คือทั้งยกกระชับ แล้วก็ทางลดเลือนริ้วรอยนะ แล้วก็ผิวแบบแข็งแรงเนียนละเอียดตามคุณสมบัติของตัว Double Serum เลยใครที่เคยใช้นี่คือย่อมรู้ดี เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพิเศษมากๆก็คือคู่นี้จะลดหน้าเคาน์เตอร์อยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเขาจะมีon top ให้อีก ห้า เพราะฉะนั้นรวมกันเมื่อกี้จาก แปดพันสี่ร้อย หรือประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นิดๆนะ ไม่พอค่ะ ถ้าซื้อคู่กันนะ จะได้ของแถมทั้งหมด ห้า ชิ้น จะไม่ใช่ ห้า ชิ้นนี้เป๊ะๆนะ เขาให้ตามสภาพผิวเนาะหรือความต้องการของลูกค้านะคะ คือทั้งลดแล้วก็ทั้งให้ของขวัญด้วย ปังมาก สำหรับ Estee Lauder นะคะช็อปใด ๆ ก็ได้นะคะ ภายในเคาน์เตอร์ ต้องไม่ใช่ชุดเซ็ตนะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เดี่ยว ๆ ที่เป็นซิงเกิลอย่างเงี้ยแหละ ครบ หก พันเก้าร้อย บาทนะคะ จะได้รับเซตนี้ไปเลยทุกคน ภายในเซตจะมี Revitalizing Supreme Plus Power Treatment Lotion Revitalizing Supreme Plus Power Soft Cream Super Charge Complex เอ เอ็น อาร์ เจ็ด มิลลิลิตร เอ เอ็น อาร์ Intense Reset Concentrate บวกกับได้ลิปไซส์จริงสี สี่สองศูนย์ เป็นสีปังที่ขายดีที่สุดของ Estee Lauder อยู่แล้วนะคะ ไม่พอ ปิ้ง มาพร้อมกระเป๋าเพาสุดน่ารัก สวยจริง แซ่บจริง แล้วใช้ได้จริงด้วยนะคะลดมาก โจทย์ของเราคือ หกพันเก้าร้อย ดังนั้นอะไรก่อนดี ไม่รู้แหละ ชิ้นแรกยังไงต้องหยิบก็คือเป็นตัว Advanced Night Repair ก่อนเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่านางเป็นเซรั่ม boost ผิวสุดปัง บวกกับ Micro Essence สูตรใหม่ สอง ขวดนี้นะคะ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หรือสำหรับใครที่มีตัว Micro Essence แล้วนะคะ อยากจะร่วมกับ iMatrix ก็ได้ ราคารวมเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ถ้าเราซื้อคู่นี้ได้ตัวเซ็ตของขวัญเช่นเดียวกัน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชิเซโดค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าไม่แวะไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเขาจัดฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะ ซื้ออัลติมูนขวดนี้นะคะ ทุกคนแล้วเป็นขวด limited พิเศษเลยนะคะ แฟนอัลติมูนก็คือต้องสะสมแล้วหนึ่งจริง ๆนะคะ ตัวนี้ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ความปังก็คือ ซื้ออัลติมูนหนึ่งขวดนะคะ ได้โฟมล้างหน้านะคะ อีก หนึ่ง หลอดไซส์จริงไปเลย ไม่พอมีสเปรย์แอลกอฮอล์ของชิเซโดนะคะ ได้ไปด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากการซื้ออัลติมูนเพียงขวดเดียวค่ะ และในส่วนของราคานะคะ ตัวนี้ ห้าพันสี่ร้อย บาท ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ และไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัวที่เป็นโลชั่นโอเดมิน ก็ร่วมเหมือนกันทุกคนขวดสวยมากเห็นปุ๊บแล้วแบบเก๋สุดแค่วางก็คือสวยแล้วปังแล้ว และที่สำคัญราคาดีมาก สองพันเก้าร้อย บาทศุกร์เสาร์อาทิตย์ลด สิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอ เราจะได้รับโฟมล้างหน้าขนาดจริงมาพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์ของชิเซโดนะคะ รับไปพร้อมกัน สาม ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ปังมากฟินลืม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า แบรนด์สุดปังวันนี้นะคะ ที่เราได้พาช็อปกันนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยู่แถวนี้ไม่ว่าจะเป็นย่านฝั่งธน วงเวียนใหญ่ เจริญกรุงท่าพระเองก็แล้วแต่นะคะ สามารถมาได้แบบง่ายๆเลยทุกคนแบบไม่ต้องฝ่ารถติดอะไรไกลเลย อยากช็อปต้องได้ช็อปค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ ท่าพระค่ะ